สวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องพังลำดวนค่ะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่สิริมามากๆเลยนะคะที่เมตตานะคะผลไม้หวานๆให้กับลำดวนนะคะเมื่อคืนนะคะควาลีก็ป้อนไปแล้วนะคะ200คะแนนนะคะที่เหลือป้อนให้ลำดวนในเช้านี้นะคะแม่ขา กราบขอบพระคุณและอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะคุณแม่และครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แม่บ่ต้องยัดเดี๋ยวใส่อีกตะกร้าหนึ่งก็ได้ ค่ะขอบพระคุณในความรักความเมตตาที่คุณแม่มีให้กับพังลำดวนนะคะแล้วก็น้องช้างหลายๆเชือกหลายๆช่องนะคะ เดี๋ยวเราไปป้อนให้กับลำดวนกันเลยนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะได้ทาน ยามเช้านะคะสดชื่นนะคะก่อนไปทำงานนะคะ แม่จ๋าอ้วนด่วนได้ทานแต่เช้าเลยนะคะ ขี้ตายังบ่ล้างเลยนะคะบนคุ้มตา ดูคุ้มตาขี้ตายังไม่ล้างเลยนะคะตื่นมากินก่อนแล้วนะคะ ยาที่เราเห็นกองโตตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ยุบเตียนไปหมดเลยนะคะนี่
แม่ทำไมมันกินอันนั้นก่อนตัวนั้นอ่ะ
ดวนอยากกินสับปะรดไง สับปะรดอร่อยหรือเปล่า
มันก็มีอยู่นะสับปะรด
ไง
แม่อุ้มน้องหน่อย
อุ้มทำไมแม่ถ่ายคลิปอยู่ อ้วนตื่นยัง
ก็ตื่นแล้วไง
ก็ตื่นแล้วไงดูทำหน้าทำตาสิ
ก็ยังง่วงอยู่ดีนี่ นอนก่อน
กินลูกสับปะรดแล้วกินจุกสับปะรดอีก อันนี้มี สับปะรดกล้วยแตงโมแตงกวานะคะหวานๆนะคะ
อยากบายลำดวนอ่ะ
อยากบาย <laughs> อยากบายก็ไปบายไป อ้วน ให้หลานจับหน่อยจับแล้วก็ออกมานะ ออกมาออกมายายกินอยู่ อร่อยกรุบกรอบนะคะนานแล้วนะคะที่ ไม่ได้กินแตงกวานะคะ ทำหน้าตาเหมือนยังไม่ตื่นนะ ต้าระวังนะ มารยาทผู้ดีเนาะนะคะ กินทีละตะกร้านะคะ หมดเป็นตะกร้าตะกร้าไปนะคะ อะไรเจ้าอะไรอีก เรียกหลานมาเก็บตะกร้าหลานมาเก็บตะกร้า หมดหนึ่งตะกร้าแล้วค่อยขยับมากินตะกร้าที่สอง <laughs> ก็จะหยิบยากหน่อยเด้อ อุ้ยหาอะไร กราบขอบพระคุณและอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับคุณแม่ศิริมาด้วยนะคะ คุณแม่ขาที่ได้เมตตานะคะ ให้อ้วนด้วนนะคะ ได้ทานผลไม้อิ่มๆเลยนะคะ กับอนุโมทนาสาธุบุญกับท่านด้วยนะคะ อ้วนด้วนดีใจมากๆเลยนะ ดู พัดใบหูแบบไม่หยุดเลยนะคะ ก็ฝากพังลำดวนนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคนรักช้างอีกหนึ่งเชือกด้วยนะคะ น้องวาดฮอนกฮูกโอเคค่ะ อร่อยหวานหวานช่ำๆนะคะ